Golden-Goalz ทีเด็ดฟุตบอลค่ำนี้ไปที่เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกเป็นคู่ระหว่างซิเคบอกกับซอนเดอร์ไจสกี โดยหมากตั้งอยู่ที่เจ้าถิ่นซิเคบอกต้องชนะ เข้าใจว่าซิเคบอกมีดีกรีแค่น้องใหม่ก็จริงแต่เนื่องจากช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาทำได้ค่อนข้างดี ตลอด สี่ เกมอุ่นเครื่องพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้แค่หนเดียว ซึ่งความพ่ายแพ้ต่อทีมจากลีกเยอรมัน สอง ฮัมบูร์ก ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องขี้เหร่แต่อย่างใด ขณะที่ซอนเดอร์ไจสกีที่สภาพย่ำแย่กว่าลงประเด็นหนักๆ ตรงไปที่เกมรับปอแป้เอาไม่อยู่เสียประตูเยอะเกินไป ผลงานอุ่นเครื่องจึงแพ้ทั้งบรอนบรี หนึ่งประตูต่อสี่ แพ้วีบอกอีก หนึ่งประตูต่อสี่ ล่าสุดแพ้คาซาเพียจากโปรตุเกสลีก สอง ถึง ศูนย์ประตูต่อสอง เทียบกันแล้วเจ้าถิ่นซิเคบอกพร้อมกว่า เชียร์ให้เป็นฝ่ายเบียดชนะในเกมนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของเราด้วย และอย่าลืมติดตามเว็บไซต์ golden goal dot net ของเราด้วยครับ